พันนะบอกกับเสียบจี้ล่าไว้ปาดเสียบข้างๆนี่ล่าไว้เป็นก็ครับล่าไปเลยแต่บ่ต้องตัดมันเตี้ยนะรอให้ข้างๆนี่มันติดก่อนก่อยตัดตัดตัด
นี่เขาปาดเสียงมาถ้าออกมาปาดเสียง
อ่าไอ้เรื่องการปาดเฉียงเนี่ยอ้าวผู้ใหญ่อธิบายเรื่องการเสียบยอด
น่าจะสาธิตของเนาะ
อ๋อ
ปาดเสียงมานี่
สาธิตเลยอ่ะ
เรื่องการ
จริงเลยอ่ะ
เสียบยอดนะครับ
เออ
หนึ่งต้องใจยอดนะครับดู อ่าเขาห้องว่ายอด มีเม็ดข้าวสาร หรือเหมือนหางจ้าง
เม็ด
เม็ดข้าวสารคือตัวนี้ครับ
อืม
เอาที่อยู่ในนี้ครับนี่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 นะครับ
อ๋อมีเม็ดปอกๆมีปอกกันหวานเด้อ
ยอดยอดนี่ถ้าจะใจเสียบกำลังดีเลยนะ
อืม
แล้วก็ต้องดูใบใบต้องบอ่อนล่ำคืออยู่ประมาณสีนี่
เออกลาง
แล้วที่นี่เซตปั๊บตัดนับหนึ่งสองสามสี่ห้าพอห้านี่ตัดอยู่ประมาณนี้ก็ได้ หรือนี่ก็ได้นะครับสี่ใบเอา
ๆอืม
ตัดอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัดอยู่ประมาณนี้ พอตัดยอดไปแล้ว ตัดนี้ออก ตัดนี้ออกใบนี้ตัดครึ่งนี้ใบนี้ตัดครึ่งนี้
เอาไม้ตัดครึ่ง
อ่าเขาเวลาเขาไปเสียบกระยอดอ่ะเขาสังเกตดูนะครับเอ่อตอนนี้ใบมันอยู่ยี่มันก็ เวลานั้นเขาก็ต้องไปเฉือนด้านนี้
ด้านหลังใบ
ครับ แปะแปะเข้าไปนี่นะครับเอ่อมีดผมก็ไม่ได้เอามาเนาะเขาอย่าเขาอย่าไปตัดนี้ ถ้าสมมุติเราไปต้นพันธุ์ต้นต้นพันธุ์เดิมเขาก็ตัดนี้
อืม
เอามีดหั่นขวางอีเล็กแล้วก็บากลง แล้วเขามากรีดกรีดเป็นกรีดลงมาเออฉีก
อ่ะ
อ่า
เอาเลย
อาออกแล้วก็เอานี่ไปแปะพัน
เอานี่หงายเข้าไป
ครับ พันแล้วทีนี้เสร็จปั๊บใจใจถุงยางหุ้มเหรอครับ ใจถุงยาง
เป็นมือปีน
ใจถุงยางพันรอบเลย
หงาย
เหมือนกับ
พันรอบบ่ให้ล้มเข้าแล้วก็มัดหัวมัดให้อยู่ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบวัน ถ้ายอดนี่ยังเขียวอยู่ แสดงว่าติด ถ้าว่ามันบ่ติดนี่สามวันมัน
แห้งไป
ดำเลย
ตาย
นะครับ แต่หรือถ้าอาทิตย์ปลายๆใบนี่ยังเขียวอยู่ใบที่เขาไว้เหลือเนี่ยถ้ามันยังเขียวได้สิบแปดวันหรือยี่สิบวันคือใจปลายมีดปลายแหลมนะอย่าเปิดนะครับ อย่าเปิดคือใจมีดปลายแหลม จิ้มข้างๆนี่ข้างๆยอดเนี่ยคืออากาศมันเข้า จิ้มหูน้อยๆอ่ะแค่ปลายมีดอะทีนี้ได้สักพออากาศเข้าแล้วได้สักสามสิบวันขึ้นไปอ่ะยอดนี่จะแตกยอดนี่จะแตกเขาปล่อยกรีดหูใหญ่ๆพอมันเป็นใบแก่พอมันติดแล้วเขาเปิดถุงออกแล้วได้สามสิบสี่สิบวันแล้วยอดนี่แตกแล้วเขาเปิดถุงออกแล้วมันก็ตาย ถ้าเขาต่ออยู่ลักษณะนี้เขาต้องตัดบนให้ตัดห่างจากแผลประมาณคืบกว่าๆล้อล้อใบนี่มันแตกยอดจนเป็นใบแก่ปกติธรรมดานี่ค่อยตัดชิดค่อยตัดชิดเนี่ยค่อยตัดชิดอย่างนี้พอตัดชิดอย่างนี้นี่ก็อยู่ประมาณ
ประมาณคืบ นี่ต่อมันละนี่ต่อแล้ว
ต่อแล้วครับต่อแล้วครับนี่สองต้นนี่ต่อแล้ว
ต่อแล้ว
ต้นนั่นต่อแล้วครับสองต้นมันต่อแล้ว
การต่อเนี่ยต่อต่อหน้าแรงหรือว่าต่อกลางพรรษา
อ่าช่วงประมาณมิถุนากรกฎาคม
อ่าต้นต้นต้นผล
ครับช่วงหน้าฝนก็ได้แต่ว่าเราต้องมาให้แน่นถ้าถ้าหน้าฝนน้ำเข้ามันก็เน่า
อืม
น้ำเข้ามันกระเน่านะครับ แล้วก็ไปป่ายป่ายใกล้จะหมดฝนพุ่นเลย อันก็ต่อได้นะครับ
อืมยางพารากับมีนะ
เมื่อก่อนผมทำยางพาราหลังจากปลูกข้าวโพดมาปลูกยางพาราได้ แม่มันก็ต้นใหญ่อยู่เหมือนกันนะ โครงการนี้เข้ามาผมฟันทิ้งหมดเลยยางพารา แปดร้อยกว่าต้น
ยางพารานะครับ
แปลงนี่ครับ
ปลูกยางพาราทั้งอีสานเริ่มล่มแล้วนะครับ
ปลูกนี่พดบอลหมดเลยเนี่ย
คลิปให้ดู ยางพาราเริ่มล่มแล้วนะครับ อ่าปลูกไผ่ช้าง
ยางพาราต้นตัวนี้เนี่ยผมฟันทิ้ง
ทำไม ปลูกยางพาราล่มครับอ่าโรงงานผลิตยางยางยางรถยนต์